เนิ่นนาน ที่เราเดินตามฝันจากบ้านมาไกล จากทุ่ง
มาพบพ้อกันคือเก่าค่ะ พ่อแม่พี่น้องกินข้าวเที่ยงกันหรือไปน้อ <laughs> ยายเพ็ชรเห็นน้องธิดาลาวนะคะ ฝึกร้องเพลงตั้งแต่สมัยมาอยู่กับพ่อภูใหม่ๆแล้วก็ใส่โฟล์กซอง โดยพ่อภูก็ได้ดีดกีตาร์นะคะ โอ้ย ฟังแล้วม่วนม่วนจ้า เห็นแล้วก็อยากหยิบมาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังช่วยกัน <laughs> รับฟังช่วยกันแล้วก็ชื่นชมน้องนะคะ ซึ่งช่วงนั้นก็น้องมาอยู่ใหม่ๆก็อาจจะมีความรู้สึกเหงาๆแหน่ คิดฮอดบ้านแหน่ค่ะ ประมาณนั้น แต่ว่า พ่อภูกับแม่ผึ้งก็รักน้อง ธิดาลาว อย่างดีนะคะ <laughs> ซึ่งเพลงที่น้องได้ขับร้องนั่นน่ะก็คือ ประมาณว่า ถ้าบ่มีความสำเร็จเลย จนกว่าว่าจะมีความสำเร็จในชีวิตน้องจั่งสิ กลับบ้านประมาณนั้นนะคะ โอ้ย ฟังแล้วยายเพ็ชรก็ซึ้งนำเนาะ <laughs> ฟังแล้วก็ซึ้งนำว่า เดินตามฝันจากบ้านมาไกลว่าซั่นว่า <laughs> ยืนบนถนนคนสู้เพื่อฝันลำพัง สัญญาว่าบ่ได้ดีก็สิบ่ได้กลับบ้าน แต่ว่าที่น้องมาอยู่นี่ มาอยู่บ้านกับพ่อภูมาอยู่บ้านกับแม่ผึ้ง รับรองว่าน้องบ่ได้เดินคนเดียว แล้วก็บ่ได้เดินตามลำพังแน่นอน <laughs> อบอุ่นแน่นอนค่ะบ้านศรีวิไล ซึ่งพ่อแม่พี่น้องอยู่ทางเมืองไทยทางสารคามก็ได้ความรักความแพงน้อง ดูแลน้องเป็นอย่างดีนะคะบ่ว่าจะเป็นยายรุ่นตาหวัง นะคะแล้วก็ญาติพี่น้องคนอื่นๆก็มอบความรักความเมตตาให้น้องนะคะบ่ว่าน้องสิไปไสมาไสก็มีคนรักคนแพงนะคะด้วยความว่าอัธยาศัยของน้องเนี่ยก็คือเป็นคนน่ารักนะคะ เป็นคนอารมณ์ดี จ้า มาฟังเพลงที่น้องร้องนำกันนำพ่อภูนะคะม่วนม่วนจ้า
เนิ่นนาน ที่เราเดินตามฝันจากบ้านมาไกล จากทุ่งนาเขียว ภูผาสูงข้างทุ่งดอกไม้ มาสู่อยู่กลางแสงไฟ เมืองไม่ยอมหลับ สัญญา ไม่ได้ดีขึ้นมาจะไม่ ยอมกลับ งานหนักเพียงไหน บอกว่าใจให้ยืนตั้งรับ แม้ความจริงเฝ้าแต่นับคำว่า ผิดหวัง เนิ่นนาน ที่เราเดินตามฝันจากบ้านมาไกล จากทุ่งนาเขียว ภูเขาสูงข้างทุ่งดอกไม้ มาสู่อยู่กลางแสงไฟ เมืองไม่ยอมหลับ สัญญา ไม่ได้ดีขึ้นมาจะไม่ ยอมกลับ งานหนักเพียงไหน บอกว่าใจให้ยืนตั้งรับ แม้ความจริงเฝ้าแต่นับคำว่า ผิดหวัง ยืนบนถนนคนสู้เพื่อฝันลำพัง คว้างดังเศษฟางที่ถูกลมพัดมาไกล จากเช้าจนเย็น ต้องเป็นคนมีเจ้านาย เลิกงานค่อยมีลมหายใจเป็นของตัวเอง เหงาจัง กลับห้องมามีเพื่อนก็เพียง เสียงเพลง วันที่ปัญหา หอบภาระเข้ามาข่มเหงได้แต่บอกใจตัวเอง ไม่ให้หยุดฝัน ยืนบนถนนคนสู้เพื่อฝันลำพัง คว้างดังเศษฟางที่ถูกลมพัดมาไกล จากเช้าจนเย็น ต้องเป็นคนมีเจ้านาย เลิกงานค่อยมีลมหายใจเป็นของตัวเอง เหงาจัง กลับห้องมามีเพื่อนก็เพียง เสียงเพลง วันที่ปัญหา หอบภาระเข้ามาข่มเหงได้แต่บอกใจตัวเอง ไม่ให้หยุดฝัน
ซึ่งก็บอกได้เลยว่าเสียงของน้องนี่ก็สดใสนะคะ ตามวัย ความน่ารัก ความใสซื่อของน้องนะคะ ร้องเพลงแล้วก็เป็นตาฮักตาแพงนะคะ น้องอยู่บ้านกับพ่อภูก็รู้จักความเนาะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ยายเพชรได้ฟังแล้วก็เอ็นดูน้องคือกัน ก็ส่ำหลานคนหนึ่งนะคะ ส่ำลูกส่ำหลานคนหนึ่ง แล้วก็พี่ฟายเองก็ได้ให้ความรัก ความเอ็นดูน้องนะคะ มีของ มีเสื้อผ้าอันใดที่น้องใส่ได้ พี่ฟายก็ได้เก็บไปฝากน้อง น้องก็ใส่ดีดี <laughs> เสื้อผ้าตัวใดที่พี่ฟายเอาไปให้น่ะ น้องก็ใส่ดีคักค่ะ ก็ดีอกดีใจนำ ผู้ให้ก็มีความสุข ซึ่งน้องก็ให้ความสำคัญกับสิ่งของต่างๆ ที่มีคนนำมาฝาก นำมาให้นะคะ แล้วก็ดูแลเป็นอย่างดี แล้วน้องก็ใช้เกิดประโยชน์นะคะ กับสิ่งของที่พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนนำมาให้ บ่ว่าจะเป็นเครื่องแต่งกาย เครื่องประดับ เสื้อผ้าหน้าแพรนะคะ แม้กระทั่งแต่ชุดสวยงามต่างๆ ที่ได้รับจาก FC ที่ได้มอบให้นะคะ บ่ว่าสิเป็นของพี่อ๊ะอายนะคะ พี่อุ๋งอิ๋ง แล้วก็เป็นแม่ๆ ทาง USA นะคะ แม่จอยนะคะ ขออนุญาตพาดพิงชื่อเนาะ เพราะว่ายายเพชรก็ชื่นชมนำค่ะ ว่าน้องได้รับความรักความเมตตาจากทุกๆ ท่านนะคะ แล้วก็ดีอกดีใจกับน้องจ้า ซึ่งมื้อนี้ยามมื้อแลง ทีมบ้านศรีวิไลก็จะได้พากันเดินทางกลับมาจากนครพนมจ้า จากนครพนมแล้วก็จะเข้ามาฮอดสารคาม บ้านสารคาม บ้านพักของพ่อภูศรีวิไลนะคะ กับแม่ผึ้งจ้า แล้วก็ยามมื้อแลงก็สิได้พากันไปถ่ายทำหนังสั้น แล้วก็ถ่ายทำ MV อีกในลำดับต่อไปตามที่พ่อภูเพิ่นได้แจ้งไว้ กำหนดการต่างๆ ที่ได้แจ้งไว้ในเพจของพ่อภูศรีวิไลค่ะ <laughs> เป็นจั่งใดแน่น้อ ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เด้อ ที่ได้ให้กำลังอกกำลังใจช่องยายเพชรกับพี่ฟายจ้า ได้ให้กำลังใจครอบครัวศรีวิไลทุกคน โอ้ย ยินดี ดีใจหลาย ภูมิใจกับน้องที่มีคนฮักคนแพงนำกันค่ะ ซอยส่งเสริมน้องให้ประสบผลสำเร็จ ไปไกลๆ ชื่อเสียงก้องฟ้า ก้องกังวาน เสียงเพลงก็ม่วนๆ จ้า เฮ็ดเพลงใดมาก็ให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ครอบครัวศรีวิไล พ่อภูแม่ผึ้งก็ให้เฮงๆ ปังๆ เนาะจ้า ท้ายคลิปนี้ยายเพชรก็คงสิมาพบพ้อกับพ่อแม่พี่น้องไว้เพียงแต่เท่านี้ก่อนเนาะ <laughs> ให้มีแต่ความสุขความเจริญคือกันเนาะ ไผก็ได้ ให้ถืกรางวัลที่ 1 นำกันเด้อ <laughs> สิได้ร่วมบุญร่วมทานนำกันเนาะจ้าเนาะ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อน สวัสดีค่ะ